จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้องฮอดสถานีรถไฟ ตันหยงมัด นะพี่น้อง เดี๋ยว ยายนุ้ยหัวจะเห็นรถไฟได้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ล่ะยายนุ้ยสิได้ขี่อ่ะ มื้อนี้ยายนุ้ยสิได้ขี่รถไฟ อ่า จะไปถ่ายรถไฟ
หน้าก่อ
ฮะ บัตรเด้อ บัตร จะพาไปย่าง <coughs> ย่างไปเบิ่งรถไฟนะพี่น้องเนาะ แบบ รถไฟยาวเด้พี่น้อง อ๋อรถไฟขนสินค้าหรือเปล่าไม่รู้ ยาวเลย แต่ยายหนุ่ยสิได้ขี่รถไฟบ่แม่นคันนี้ดอกพี่น้องอันนี้เพิ่นมาจอด ถ่ายได้แม่นบ่เออเพิ่นบ่ว่าแม่นบ่
ถ่ายได้ถ่ายได้ บ่บ่ว่า
อ่าถ่ายได้คือถ่ายได้เด้อ ถ่ายเนี่ยตันหยงมัด เอ้พี่น้องเอ้ย สถานีรถไฟตันหยงมัด ยายหนุ่ยกับบ่ทันได้อั่น ไปคันนี้เด้พี่น้อง อ๋ออ๋ออ๋อเฮารถไฟมาจักโมงของเขาอ่ะ
เที่ยงห้าสิบ
เที่ยงห้าสิบ
กินข้าวกัน
ไปไปกินข้าวกับกินเนาะบ่ทันกินข้าวอยู่
เออยินถ้าไปตลาดซื้อของไม่ได้ว่าหรอกนะไม่ไป แล้วก็ถึงตัวเลย
แล้วบ้านที่กินยังวะเนี่ย
แล้วก็ถามมันคิดได้ไม่ได้
เด้
เออ
เอาน้องไปน้ำเด้อ พี่น้อง สถานีอยู่ในสถานีรถไฟตันหยงมัด เย่เย่ยายหนุ่ยดีใจยายหนุ่ยได้เห็นรถไฟแล้วพี่น้อง เอาสิเดินทางกลับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สี่กันยา เอาสิขึ้นจากนี่ เอาสิขึ้นจาก ตันหยงมัดไปลงหาดใหญ่เด้อพี่น้อง สิไปต่อรถนอนอยู่หั่นจ้ะอยู่นี่รถนอนน่าจะเต็ม เนาะพี่น้องเพราะว่าไปหาดหาดใหญ่มันมีหลายขบวน นะเขาจองไว้แล้วจ้ะตัวนอนอยู่หาดใหญ่เขาจองไว้แล้ว แต่ว่าเขาต้องนั่งจากนี่ไปเนาะจ้ะไปขี่อยู่พุ่น บ่รู้ว่าสิฮอดบ้านเขาตอนใด นี่คือตันหยงมัด สถานีรถไฟ ก็เย็นดีอยู่ด้วยล่ะพี่น้องลมเข้ามาเย็นดีอยู่ เป็นรถส่งขบวนสินค้าจ้ะ <coughs> รถส่งขบวนสินค้า ยายหนุ่ยพยางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขบวนสินค้าจะออกแล้วมั้งเนี่ย ออกแล้วโอ้พอเพิ่นเอารถมอเตอร์ไซค์เอาอหย่างเนี่ยรถส่งของ ไปกับรถไฟเนาะพี่น้องขบวนสินค้า มีเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ เพราะว่า โอ้มอเตอร์ไซค์โอ้เพิ่นเอามากับรถไฟแบบนี้เลยพี่น้องมอเตอร์ไซค์บักหลายคัน เย็นดี ลมเย็น ไปแล้วรถไฟไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันเอานี้ไปไหม โอเค ไปแล้วพี่น้อง รถไฟออกจากท่าแล้วไป ไปพี่น้องเขาสิไป ลูกลูกไผ่ยายหนุ่ยที่พาไปซื้อผลไม้ก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าหาบ่ทัน <coughs> จุจ่าหาแลนเนาะพี่น้อง คือแล้วงานแล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเลยพี่น้องเอ้ย แล้วงานแล้วเขาก็ บ่ได้หาของนะแหม บ่ได้เตรียมของเพราะว่า เดี๋ยวนึกว่าสิกลับมื้ออื่นเนาะก็เลยบ่ได้เตรียมบ่ได้บอก การสั่งลูกไผก็สั่งหมากลองกองไว้ก็บ่ทันได้เอามาอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเก็บบ่ทัน เพราะว่าบอกเพิ่นว่าสิกลับมื้ออื่น อันนี้เลยลูกไผเลยว่าสิพาไปหาซื้อในตลาดตันยงเนาะ เราก็ค่อยไป ค่อยไปนะพี่น้องเนาะ ไปหาซื้อผลไม้กัน เพราะว่า คันนี้เหรอ กระเป๋าใคร เอา มอเตอร์ไซค์ไปเลยพี่น้อง ไปจ้าไปตลาดกัน เออไปตลาดมาได้พี่น้อง ต่อเขาอยู่ซื้อไปหลายบ่ได้เด้อจ้ามันไปฟ้าวๆเนาะ ลองกอง ก็เลยถ่ายอยู่บ้านกะ รอกินเงาะเอาไว้ไปกินถึงรถไฟ ยังมีเด็กขี้แงร้องไห้ไม่หยุดแม่กินข้าว กินข้าว เดี๋ยวกินค่ะ ได้เข่ามาพี่น้อง นี่คือมารอส่งเราทุกคน มารอส่ง อะไรฟารา <laughs> มีเด็กน้อยขี้แย ให้ ร้องไม่หยุดเลย ร้องไม่หยุดเลย
ใส่ผ้า
อ้าวก็ไม่เป็นไร สวยนะคนสวยใส่ยังไงก็สวย ไม่จำเป็น ก็ดูเราจะกลับบ้านเรายังอย่างนี้เลย
ก็ยกตียก
สายจนแดดออก
ยายจะอาบน้ำ
อาบแล้วนี่อาบแล้ว อาบแล้ว อาบแต่เช้าแล้ว อาบแล้ว ให้กินข้าวด้วยกันนะข้าวซื้อมาเยอะเลย เงาะเราจะเอาไปกินบนรถไฟ กินบนรถไฟ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เก็บ
ตั้งขาได้ถ้ากลับไม่มีหาของได้
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
วันหลัง
อ่า นั่งกินตรงนั้น เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวหนูไปหิวข้าวคือกัน เดี๋ยวกินข้าวกินตอนนี้เลยแม่ ไม่ไม่เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นไปนั่งกับมินแม่นั่งเลยเดี๋ยวเอาช้อนก่อน น้องไปเขาอยู่ในนี่เด้อถ้าน้องไปที่กินเด้อ เขาอยู่ในถุง ไปพี่น้องกินข้าวกัน ฮะ ไม่หิวข้าว กินข้าวเออ
ขึ้นไม่ได้กิน
อืมกินเลยเออ
น้ำพริก
อร่อยไหม น้ำพริกอะไม่กินเอาน้ำพริกอะเขาถามแม่อยู่เขาบอกใส่
เอาถ้าเอาเอาแต่ว่านี่มันเยอะ
นะ อ่ะ อ่ะพี่น้องกินข้าวกันเด้อเราเดินทางต่อกันเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแล้วได้เดินทางสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า